อันนี้แปลง อี สามสิบเอ็ด นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อยหนึ่ง ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าแปลง อันนี้นะคะคือทางเข้าออกจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางเข้าที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ เข้ามาก็จะเจอแปลงโซน F กับโซน E นะคะ เนี่ยค่ะ คือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าเราจะไป A สามสิบสี่ นะคะ ก็สามารถที่จะไปเส้นทางนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ รถ แบ็คโฮกำลังทำงานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้อีกเส้นทางหนึ่งเข้าไปยังแปลงโซน A นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าโซน A กันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าโซน A นะคะ จะเข้าจากจุดนี้นะคะ จากทางฝั่งคลอง ยี่สิบสอง นะคะ เราก็จะใช้เส้นทางนี้นะคะ โดยไล่ไปตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งแปลงที่ว่างนะคะ ก็จะมี เอ สิบห้า นะคะ เอ ยี่สิบหก แล้วก็ เอ สามสิบสี่ นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือทางเข้านะคะ แปลงที่ว่าง เอ สิบห้า สี่ร้อยหก ตารางวานะคะ ซึ่งหน้าแปลงก็จะมีธงปักอยู่นะคะ มีรหัสเนื้อที่ราคานะคะ แล้วก็แปลงที่ว่างแปลงต่อไปก็จะเป็น แปลงที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ จะอยู่ที่แปลง เอ ยี่สิบหก นะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา แล้วก็แปลง เอ สามสิบสี่ นะคะ เอ สามสิบสี่ เนื้อที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ นะคะ เดี๋ยวเบี่ยงหลบรถสักครู่นะคะ นะคะ แปลงที่เราขายนะคะ ก็จะมีธงปักอยู่ มีเนื้อที่รหัสปักอยู่นะคะ นี่ เอ สิบห้า นะคะ ท่านใดสนใจที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ที่ดินแบ่งขายคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์นครนายกค่ะ นะคะ ก็จะมีหลายแปลงเลยนะคะ ที่ลูกค้าเข้าใช้ประโยชน์แล้วนะคะ เฟสแรกที่เราขายไปลูกค้าก็เข้าใช้ประโยชน์แล้วนะคะ เดี๋ยวแปลงถัดไปตรงนี้อะค่ะ ก็คือแปลงที่ว่างนะคะ แปลง เอ ยี่สิบหก ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงธงปักอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงธงปักอยู่นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แปลงที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ แปลงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คือทางเข้าออก เดี๋ยวตุ๊กลงไปถ่ายรูปหน้าแปลงค่ะ อันนี้นะคะเป็นหน้าแปลง เอ ยี่สิบหก นะคะ เนื้อที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เข้าจากทางฝั่งคลอง ยี่สิบสอง นะคะ นี่คือถนนหน้าแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าแปลงหันทิศตะวันออกนะคะ หรือจะออกไปทางฝั่งโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ก็ได้นะคะ ตรง ตรงไปถนนเส้นนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงหน้าแปลง อี สามสิบเก้า นะคะ ก็จะถึงถนนลาดยางอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตลอดเส้นทางนี้นะคะ ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ นี้ถือว่าเป็นแปลงใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าแปลง เอ สามสิบสี่ นะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เข้าออกได้สองทางค่ะ จะออกทางนี้ก็ได้นะคะ ก็จะไปเลี้ยวขวา แล้วก็ไปจนถึงแปลง อี สามสิบเก้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกถนนลาดยางนะคะ ไปทางโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าแปลงหันทิศตะวันออกนะคะ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ หรือจะออกไปเส้นนี้ก็ได้ค่ะ ออกไปทางฝั่งคลอง ยี่สิบสอง นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือทางเข้าออกนะคะ ถนนนี่ก็กว้าง แปด เมตรค่ะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ ด้านหลังก็มีถนนนะคะ ไปจดกับธงท้ายแปลงนั่นนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีถนนขั้นแนวต้นกล้วยนั้นนะคะ อันนี้คือแปลง เอ สามสิบสี่ นะคะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าแปลง เอ สามสิบสี่ นะคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าออกจากฝั่งคลอง ยี่สิบสอง ค่ะ